นี่ก็คือเป็นงานที่เป็นเอกสารนะงานนะครับออกแบบประมาณราคาทำ BOQ นะครับนะมันจะมีค่า Survey Design อยู่นะครับ ซึ่งเนื้องานส่วนนี้เราต้องมาทำในช่วงโควิดนะเพราะว่ามันเดินทางไม่ได้พอดี เราก็หยิบงานดีไซน์กับงาน Survey มาทำก่อนนะครับสรุปว่าโควิดเราก็ไม่ได้หยุดนะฮะโควิดเราก็ต้องมาทำเขียน paperwork นะครับ paperwork ในที่นี้ก็จะมีพวก feed feasibility study นะครับนะก็ต้องมาเขียน feasibility study นะครับ เพราะว่าโครงการที่เป็นเซเซตแก้งซันไฮโดรเนี่ยเราจะพัฒนาโซล่าควบคู่ไปด้วยนะครับนะก็กลายเป็นว่าพื้นที่ตรงนี้เราทำสองโครงการนะครับพื้นที่ตรงนี้เราทำสองโครงการนะก็จะมีทั้งโซนที่เป็นโซนโซล่านะครับ แล้วก็โซนที่เป็นโซน hydro นะครับ ระหว่างที่ติดโควิดกันอยู่เนี่ยเราก็ไม่ได้หยุดนะฮะทีมงานจีนเขายังทำงานนี่ถ้าใครนะครับอยากมาพัฒนาโครงการโซล่านะครับ ออกแบบประมาณราคาทำ BOQ นะครับ เราก็ยินดีเป็น consult ให้นะครับ ก็คือ ตัวเราเองเราก็ทำไปด้วยนะครับ แล้วก็เป็น consult สอนไปด้วยนะฮะถ้าใครสนใจนะครับ สนใจก็ ไทยแองเจิลอินเวสเตอร์ ดอท คอม นะครับ สวัสดีครับ